แมร่งดูแต่บอล
ความเคลื่อนไหวล่าสุดของโรนัลดินโญ่อดีตมิดฟิลด์ทีมชาติบราซิล และโรเบโตพี่ชายของเขาที่ถูกจับขังคุกที่ประเทศปารากวัยหลังจากที่ใช้เอกสารทางราชการปลอมในการเดินทางเข้าประเทศเมื่อสัปดาห์ก่อน ล่าสุดอดีตดาวเตะวัย 39 ปีได้ร่วมเข้าแข่งขันฟุตบอลในเรือนจำซึ่งแน่นอนว่าเจ้าตัวก็ยังคงวาดลวดลายในสนามได้แจ่มเหมือนเดิมด้วยการขับเคลื่อนเกมได้เหนือกว่าบรรดาผู้เล่นทุกคนในสนามก่อนทำไป 5 ประตู 6 แอสซิสต์ช่วยให้ทีมของตัวเองเป็นฝ่ายชนะไปได้ขาดลอย 11 ประตูต่อ 2 จนในที่สุดก็คว้ารางวัลหมูตัวใหญ่ไปครอง ซึ่งทีมที่ชนะก็จะได้เอาหมูตัวนี้ไปเลี้ยงกันในเรือนจำทำให้เจ้าของรางวัลบาลงดอร์1สมัย กลายเป็นขวัญใจของคนในคุกเรียบร้อยในตอนนี้ ส่วนในเรื่องรูปคดี ทางตำรวจปารากวัยได้ขยายผลเข้าค้นบ้านของดาเรีย โลเปส นักธุรกิจที่เป็นคนจัดหาพาสปอร์ตปลอมให้กับโรนัลดินโญ่ซึ่งเจ้าตัวก็ไหวตัวทันและหลบหนีไปได้ก่อน แต่ตำรวจได้เจอลูกบอลที่มีหน้าของโรนัลดินโญ่จำนวนกว่า 6,000 ลูก ซึ่งเป็นรูปเดียวกับที่ใช้ทำพาสปอร์ตปลอมอีกต่างหาก โดยทางด้านทนายส่วนตัวของโรนัลดินโญ่พยายามสู้ความโดยอ้างว่าในพาสปอร์ตนั้นบอกว่าพวกเขามีสัญชาติปารากวัยทั้งที่สองคนไม่ได้มีสัญชาติดังกล่าว โดยทั้งคู่อ้างว่าโดนหลอกและนึกว่าได้รับสัญชาติปารากวัยเป็นกรณีพิเศษ
กูว่า ฟอร์มแจ่มแจ๋วของโรนัลดินโญ่นั้น ยากจะเทียบเทียม โดยการทำไป 5 ประตู 6 แอสซิสต์ซึ่งนำทีมคว้าหมูไปได้สำเร็จถึง 11 ประตูต่อ 2 นี่คือความยอดเยี่ยม เรื่องนี้เราต้องล้อกันซะหน่อยแล้ว ช่วง เก๊าล้อเล่น
ผมอยากจะเล่นเคียงข้างกับเขาโรนัลดินโญ่การที่เขายิงได้ถึง 5 ประตู 6 แอสซิสต์นี่ไม่ใช่เรื่องง่าย ผมอยากให้แมนยูซื้อเขาแล้วมาเล่นเคียงข้างกับผม การที่ผมเข้ามาเปลี่ยนทีม ผมคิดว่าหากผมได้คู่หูที่ดีที่ไม่ใช่ปอล ป็อกบาแต่อยากให้เป็นโรนัลดินโญ่ทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคงจะต้องซื้อเขาและพาเขามาประสานงานกับผม พวกเราจะยิงประตูเป็นกอบเป็นกำหลังจากที่ตัวผมได้รับการยอมรับไปที่เรียบร้อยแล้วโรนัลดินโญ่เองก็ได้รับการยอมรับเพราะเขาเพิ่งคว้ารางวัลหมูตัวใหญ่ไปครอง และนั่นเป็นการการันตีถึงความยอดเยี่ยมของเขา แต่ว่าแต่ไอ้ที่ยิง 11 ประตูต่อ 2 นี่ มันใช่ฟุตบอลแน่หรือเปล่า
และถ้าเกิดว่าคุณชอบคลิปแบบนี้นะครับ กดติดตามช่องนี้เอาไว้ หรือถ้าเกิดว่าจะดูคลิปต่อไปทางนี้เป็นคลิปสอนการต่อสู้และการออกกำลังกายครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าชอบแนวฟุตบอลกดไปที่ทางนี้คลิปนี้เลย อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วย แล้วก็แชร์ให้จะขอบคุณมากๆเลยเจอกันคลิปหน้าครับ